ก็สวัสดีท่านผู้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ผม FaNozch คนเดิมเพิ่มเติมคือชุดเกราะอุบาทกว่าเดิม ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับ นอกจากมา เอ เอฟ เค ฟาร์ม creeper ที่เราทำเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ส่วนชุดเกราะนะครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผมไปแอบแต่งมันมานะครับผมคือขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดนะเพราะว่าผมเพลินไปหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรครับผมมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือเราจะไปตามหาไข่ sniffer นี่ครับผมม็อบตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ มั้งซึ่งตัว sniffer นะผมมันก็จะเป็นตัวที่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมน่าเกลียดมากๆซึ่งการที่เราจะหาไข่ sniffer นะผมเราต้องไปหาในบริเวณประมาณแถวเออ biome น้ำอุ่นนะครับซึ่งวิธีการสังเกต biome น้ำอุ่นที่ง่ายที่สุดนะผมนั่นก็คือการดูนะครับว่าพื้นใต้น้ำนะครับผมมันเป็นบล็อกอะไรนะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นบล็อกทรายแบบนี้แปลว่านี่คือ biome น้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็ต้องอยู่บริเวณสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับผมโอเคแล้วพอเราอยู่ตรง biome น้ำอุ่นแล้วแล้วก็อยู่ตรงสิ่งก่อสร้างแล้วนะครับผมต่อไปนะผมก็คือการหาทรายที่มันมีเอ่อรูปร่างหน้าตาที่มันแปลกเพื่อนนะครับผมอย่างนี้ก็จะเป็นทรายปกติใช่ไหมเนี่ยสังเกตครับทรายปกติก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นทรายเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนทรายที่มันจะมีพวกของหรืออะไรฝังอยู่นะมันจะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างไปนิดนึงนะผมซึ่งผมจะหาแบบหนึ่งอ่ะนี่ครับนี่เห็นไหมคือถ้าทรายมันเป็นแบบนี้นะผมแปลว่ามันมีของหรือ item อยู่ข้างในนะครับผมซึ่งเราก็ขุดกันเลยนะฮะนี่เห็นไหมได้อะไรได้อะไรได้ ได้ gold nugget ไอ้บ้าไปไหนก็ไปอากาศจะหมด มาอีกจุดหนึ่งได้อะไรเฮ้ยอย่าบอกนะเอ้าเหรอไม่ใช่ดิมรกตได้อะไรอะไรอ้าวโอ้โห อะไรอ่ะอีกแล้วมันมืดอะทุกคนผมขอเออใส่ shader แล้วกันนะเผื่อมันจะสว่างขึ้นโอ้ช่วยได้เยอะเลยนี่ไง อะไรวัดเครื่องปั้นดินเผาเหรอจริงๆด้วยเครื่องปั้นดินเผา wheat ใช่ไหม wheat ใช่ไหมนั่นไง wheat sniffer ไข่ sniffer อยู่ไหนจ้าไข่ sniffer ไข่ค่าไข่ไข่ไม่เอาอันนี้ไข่ snif ไข่เฮ้ยไข่ sniffer ไข่ sniffer ได้แล้วทุกคนแป๊บนึงหายใจก่อนนี่ครับท่านผู้ชมไข่ sniffer เป็นไงได้แล้วนะครับลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งนะผมให้มันเป็นคู่กันนะขอให้ได้ขอให้ได้ เออเออเอาเฮ้ยนี่ไงจุ๋มฮัลโหลอยู่ไหนอ๋อนี่ไงขอให้ได้ไข่ค่ะค่ะอ่าไม่น่าใช่ไข่ โอ้ แตกไปน้องไปไหนก็ไปฮึฮึจะบอกฮึโอ้โอ้อ๋อนี่ไงเจอและโอ้ติดติดอะไรได้ อืมแตกไปแตกไปเลยคือสาเหตุที่ผมต้องรีบไม่ใช่อะไรนะคือคือผมต้องรีบไปปฐมนิเทศครับอะไรอะ ถ่าน อะไรเฮ้ยนี่ไงไข่ sniffer โอ้โหต่อไปก็มาเอาบล็อกมอสนะครับไข่ของ sniffer นั้นมันจะฟักเร็วนะผมถ้าเราวางไว้บนบล็อกมอสนะครับผมสวัสดีจ้าเจ้าแมว ชิปโอเคต่อไปแล้วก็ต้องหาที่ฟักไข่นะครับผม ฮึบอย่างนี้ฮึบอย่างนี้โอเคแล้วก็ sniffer egg ฮึบ นี่เป็นไงล่ะเอฟเฟกต์วีออร่าใช้เวลาประมาณเอ่อเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บนึงนะใช้เวลาประมาณสิบนาทีบนบล็อกมอสนะครับผมโอเคเยี่ยมไปเลยโอเคครับสิบนาทีไปกันเลยเฮ้ยท่านผู้ชมมันเริ่มลาวแล้วทุกคนตกใจเลยเมื่อกี้กำลังนั่งเล่นเฟซอยู่อยู่ดีมีเสียงแบบแควกแควกตกใจหมดเฮ้ยทุกคนมันลาวอีกแล้วเฮ้ยอีกไม่นานเร็วๆเถอะฉันจะได้ไปปฐมนิเทศไหนบอกสิบนาทีไงมันจะยี่สิบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยโอ้โอ้โหสภาพเฮ้ยไม่ใช่สภาพน่ารักมากเฮ้ยผมต้องผมต้องทำคอกให้มันแล้วอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำคอกให้มันก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนี่คือ Sniffer นะครับผมมันจะโตอีกเมื่อไหร่วะผมไม่รู้เลยนะโอ้โหเสียงแสดงให้โลกรู้นะครับว่าตัวเองเป็นม็อบเวอร์ชันใหม่นะครับผมแบบมีแอนิเมชันเดินที่ดีกว่าม็อบตัวอื่นนะครับโอเคแล้วก็รอให้มันโต ทุกคนมันโตแล้วทุกคนโอ้โหใช้เวลาแบบล้านชาติได้กว่าจะโตโอ้โหทุกคนดูดิครับมันขุดอันนี้ให้ผมนะมันเป็นเมล็ดเอออะไรนะ torch flower นะผมเอาไว้ปลูกได้นะครับหรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นไงอะไรเสียงอะไรเสียง ได้ไข่ Sniffer มาอีกตัวหนึ่งโอ้เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเพราะว่าผมต้องรีบไปปฐมนิเทศนะเลยแบบถ่ายได้แค่นี้นะครับโอเคนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ มาดิมาดิอุ๊บ